BIGCAMERA Festival สองพันยี่สิบสี่ Creativity of Creator ความสร้างสรรค์ที่ไร้ขีดจำกัด Big Camera ขอชวนเหล่า Content Creator และผู้ที่หลงใหลในการถ่ายภาพ พบกับการรวมตัวครั้งสำคัญของมหกรรมกล้อง เลนส์ และอุปกรณ์ถ่ายภาพจากทุกค่ายแบรนด์ดังที่มารวมตัวกัน เพื่อร่วมอัปเดตเทรนด์ใหม่ พร้อมสัมผัสทดลอง กล้อง เลนส์ และอุปกรณ์ถ่ายภาพรุ่นใหม่กับสินค้าไฮไลท์และไอเทมสุดฮิต งานเดียวที่รวมโดรนถ่ายภาพ ดี เจ ไอ แบบครบครัน ทั้งโดรนถ่ายภาพ หรือโดรนเชิงพาณิชย์ ครอบคลุมทั้งการทำแผนที่รังวัด สำรวจ กู้ภัย และตรวจจับความร้อน และสินค้า ดี เจ ไอ ครบวงจร เปิดจำหน่ายงานแรกในประเทศไทย กับกล้อง Instax Mini เก้าสิบเก้า พร้อมร่วมประมูลกล้องดิจิตอล Fujifilm รุ่น เอ็กซ์ หนึ่งร้อยหก Limited Edition เริ่มต้นเพียง หนึ่ง บาท พบกิจกรรมเวิร์กช็อปกับเหล่า Content Creator และอินฟลูเอนเซอร์ตัวท็อปจากทุกแพลตฟอร์ม เพื่อยกระดับการสร้างสรรค์ผลงานของคุณให้สูงขึ้นอย่างมีคุณภาพ เจาะลึกทุกเคล็ดลับการถ่ายภาพ และวิดีโอแบบมืออาชีพ ตั้งแต่ต้นจนจบ ร่วมสร้างความปัง และเปิดทุกเคล็ดลับของการปั้นช่อง เพื่อให้เป็นมากกว่าพื้นที่ของการสร้างสรรค์ แต่เป็นพื้นที่แห่งการสร้างรายได้ หากคุณคือมือใหม่ที่อยากสัมผัสความปัง จะเริ่มปั้นช่องยังไง ต้องมางานเรา ร่วมเปิดมุมมองและแนวคิดจากประสบการณ์ทำงานจริง โดยเหล่า Content Creator ที่มีกระแสมาแรงที่สุดในโซเชียล รวมด้วยช่างภาพมืออาชีพ และ filmmaker ชื่อดังระดับแนวหน้าของประเทศไทย นำโดยอินฟลูเอนเซอร์ตัวท็อปแห่งวงการรีวิว คุณมิกซ์เฉลิมศรีที่โด่งดังที่สุดในขณะนี้ พร้อมด้วย เค โอ แอล ระดับต้นๆของประเทศ คุณกอล์ฟกันตพัฒน์แห่งเพจกอล์ฟมาเยือน และ filmmaker ชื่อดัง คุณตั้มเจ้าของเพจ Rock Hound คุณบีม แห่งเพจ มิสเตอร์บีม พี่หาน สิทธิพงษ์กองทอง ผู้กำกับภาพชื่อดังมากประสบการณ์ และเหล่า content creator และช่างภาพมืออาชีพอีกมากมาย นำโดย พี่หาว เพจ ทูฮาว คุณเบียร์ เพจ ช่างภาพชื่อดังฐานะร่ำรวย คุณโจ้สุภสิทธิ์ ช่างภาพนิตยสารแฟชั่นระดับแนวหน้าของเมืองไทย คุณเค เพจ แม่ เมนูนี้ทำไง คุณจูน เพจ Escape ทู คุณเชอริยา แม่ค้าออนไลน์ตัวจริงที่โด่งดังใน TikTok คุณฟิล Cinematic Photography พี่ใหญ่กฤดดา จากเพจ SnapTech คุณนัน เจ้าของ Photo Candini Studio ลีโอเบีย TikToker ชื่อดังแห่งช่อง ลีโอเบีย ตากล้องชื่อดัง คุณอั๋น เพจ เพื่อนไม่ครบ โปรดิวเซอร์หมิง นักปั้นอินฟลูล้าน sub คุณแชมป์ เพจ โอปป้าราม พร้อมด้วย specialist จาก TikTok Thailand แอปพลิเคชันที่ฮอตฮิตที่สุด และเหล่า content creator ที่จะผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนขึ้นเวทีแบบสับๆ อีกมากมาย อัดแน่นตลอดงาน พลาดไม่ได้กับโปรโมชั่นสุดเร้าใจแห่งปี ลดสูงสุด เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์พร้อมผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์นานสูงสุด สามสิบหก เดือน พร้อมรับเครดิตเงินคืนเพิ่ม และของแถมอีกมากมาย รับทริปท่องเที่ยว และเวิร์กช็อปถ่ายภาพ มูลค่า สองหมื่น บาท พิเศษ เพียงแค่มาร่วมงาน ฟรี บริการทำความสะอาดกล้อง และบริการจัดเซต content creator และ live stream โดยผู้เชี่ยวชาญ พร้อมคำแนะนำการใช้งาน แล้วพบกันที่งาน BIGCAMERA Festival สองพันยี่สิบสี่ Creativity of Creator ชั้น หนึ่ง ศูนย์การค้าสยามพารากอน ตั้งแต่วันที่ สองถึงแปด เมษายน สอง ห้าร้อยหกสิบเจ็ด ติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท BIGCAMERA ดอท ซี โอ ดอท ที เอช